ไป
อ่าหนึ่ง
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แอดยิมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ช่วงเช้าๆของวันที่สิบสอง
ค่ะ
ครับแอดยิมได้มารับมอบหมายจากแม่ครูหอมหวน
ค่ะ
ครับเพราะว่า เดือนหน้ามันก็จะเป็นบุญกฐินทางวัดสาสนบุญวราราม
ค่ะ ยิ้ม
ครับแม่ครูก็เลยให้แอดยิมกับแตงโม ครับเป็นตัวแทนครับมาตั้งป้าย
อืม
ป้ายหมอลำ
ค่ะ ค่ะ
ครับซึ่งเอาน้ำ
ค่ะ
น้ำดื่มครับมาถวายทางวัดเพราะว่าทางวัดเป็นพระอาจารย์เป็นท่านที่ไปหายงาน
ค่ะ ค่ะ
ไปกินแก่กระหายกะน้ำสมเอฟซีมาจากชลบุรี
ค่ะ เมื่อวานนี้เนาะค่ะ
เมื่อวานนี่ครับวันที่สิบเอ็ดเป็นมา
ค่ะ ปู่ให้ค่าน้ำมัน เอฟ ซี เมื่อวานนี้เป็นไดยิ้ม
เก้าสิบครับเก้าศูนย์
อืมค่ะ
ครับส่งค่าน้ำมันแต่ว่า เอฟ ซี บริยูเด้
ค่ะ
น้ำส้มหากระลัง แล้วก็น้ำยี่สิบแพ็ค
ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ที่ได้น้ำส้มมาก็บ่รู้ว่าจะโชคจะหมานบ่เนาะค่ะ ถ้าได้ฟังคลิปแล้วก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่ เพิ่นว่าได้อยู่ท่านว่า
ค่ะ
ว่าอัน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 เขาได้จังหวัดก่อนได้สองศูนย์นั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพิ่นได้ส่งใจมันกับปู่เพิ่นได้นำน้ำกับน้ำส้มมาถวายเพิ่นทำงานอยู่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ครับผม ปู่เลยส่งค่ารถย้อนหลังให้เพิ่น
ค่ะ
ครับก็คือเก้าศูนย์
ค่ะ
ครับผมอ่ะแอดยิมจะแก่ไปคนครับไอ้แตงโมเป็นคนไทยเห็นไหมครับเนาะจะแก่ไปเบิ่งว่าสิรอส่ำใดครับกับสิแก่
ค่ะ ค่ะ ค่ะแตงโมทายทะเบียนให้เบิ่งเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์สี่สามค่ะ
แนวทางมื้อนี้บ่เต
เจ็ดศูนย์สี่สามเนาะค่ะแนวทาง
แนวทางมื้อนี้บ่แตงโม
ค่ะ
ครับแนวทาง ครับไปที่ตรงไหนไปเสี่ยงโชคมาแตงโมเนาะ
ค่ะ เพราะว่าช่วง ช่วงนี้ค่ะ คลิปเราก็อาจ ก็สรุปยังบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าทางทีมงานเราก็ยากหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ
ที่เราคิดอาจจะเป็นช่วงบ่ายนะครับด้วยจุด
ค่ะ ถ้ามีคลิปก็คือสิเป็นช่วงบ่ายล่ะค่ะ ถ้า ถ้าบ่มีก็แม่น ภารกิจบ่ บ่เสร็จเนาะค่ะ
ๆของแค่แน่นอนนะครับ
ว่า
ครับช่วงนี้ก็เบื้องนี้ช่วงนี้เบื้องหน้ายิ้มไปก่อน
ว่าแม่ครูเราก็
ก่อนจะได้เบื้องหน้าผู้ตา ครับผม
ปู่ ปู่ตาหยังเกาะยิ้ม
นะ
ไป ไป ไปเฮ็ดใบขับขี่ติ
ครับผู้ตาเพชรใบกับขี้ครับ
ค่ะ
อันนั้นใบกับขี้ผู้ขาด
<laughs>
ขี้เพื่อน
ค่ะ
ครับ น้องยิ้มกับขาดไม่ครับครับทุกคนมันก่อนครับนี่เป็นป้ายหมอลำนะครับเออ
ค่ะ ค่ะ
ครับโอ้ ครับสามคนยืนคู่กันครับ
<laughs> กำลังสิถามว่าสามคนกับผู้ใด <laughs> ค่ะ
นี่ครับสามคนก็ยิ้มเลยล่ะ ครับผม
<laughs> ค่ะ
ปวดอ่ะโอ้ยเอ็ดแบบนี้ได้แบบนี้
<laughs>
ครับพี่นิดนะครับพี่นิด
ค่ะ
สาธุต้องจันทร์
ค่ะ
แม่คู่หอมหวนครับ วันที่ห้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ ค่ะ
พ้อกันอยู่วัดสาสนุบลวราราม
ค่ะ
ครับมีอ่าลงท่านหลายครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับมาลุ้นกันมาครับวันที่ห้าอ่าแม่คู่สุภาพลูกศิษย์ลูกหาครับจัดอะไรเนี่ยพร้อมกับ เอฟ ซี นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับโอ้ครับอย่างสวยงาม
ค่ะข้างล่างก็มีทีมงานของคุณแม่เนาะค่ะ
อ่า อันนี้ขายเฮียนครับนี่
โอ้ <laughs>
อันนี้นะไอ้เก้ขายเฮียน
ค่ะ
อันนี้นั่งกระตา
ค่ะ <chuckles>
อันนี้แม่ปัด
ค่ะ
ครับอันนี้นั่งล่ำ
ค่ะ
อ่าซอยหมู่บ้านลมเย็นสามครับแม่ปัด
ค่ะเนี่ย ค่ะ
ครับอันนี้นั่งน้อย
ค่ะ <chuckles>
ครับเป็นหัวหน้าที่หมู่
ค่ะ <chuckles>
ครับสวยงามครับ ครับมีอยู่สามคนครับมีอยู่สามคน ครับ
<laughs>
ครับอย่าลืมนะครับเด้อหนึ่งเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ค่ะ
ครับเอาเบิ้งนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดยิมไปหาหมองมาเหมาะก่อนว่าสิตั้งใส่หมองใดตั้งคงอยู่ครับทายใส่อีกก็คนเกียด
สต็อปให้แหน่ สต็อปให้แหน่ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ เป็นบรรยากาศค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ยิ้มกำลังทำงานหนักค่ะ
ครับผมช่วงเศร้าๆ
ค่ะ กินข้าวไปแล้วยิ้ม
บัวครับ
ว้าย
โอ้โอ้กินแล้ว
ติ
ครับกินปิ้งหมูแล้วครับกินห้องกล้องแล้วครับญาติหิว
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
แต่โม่มายังแต่โม่
ก็มา มา มาถ่ายกล้องค่ะ บ่แม่นมาเฮ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ มาถ่ายทำค่ะ บรรยากาศ ที่แม่ครูมอบหมายให้ ให้ เอฟ ซี เราได้รับชมรับฟังแล้วค่ะยิ้ม
อ่า
ค่ะ มาถ่ายค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญค่ะ ได้รับชมรับฟังค่ะ
ครับ
ว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดค่ะ
ครับผมไอแอดยิมมาตั้งป้ายครับ
ค่ะ
เป็นบุญกฐินป้ายบุญกฐิน
ค่ะ ยิ้ม
ครับวัดศาสนุบลวราราม
ค่ะ
ครับบ้านเที่ยงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับเป็นบุญกฐินวันที่ห้าพฤษภาคม
ค่ะ ติด ติด ติดทั้งสองข้างเลยบ่ค่ะ
ติดสองข้างแบบใดครับ
ไอ้ป้ายนั้นติดไสน้อค่ะ
จังว่าฝ่ายหนึ่งแม่ครู่บอกว่าเอาไปให้ทางวัดประสันว่า
อืม เอาไปให้ทางวัดเนาะค่ะโอ้ค่ะ
พระพระอาจารย์เพิ่นสิติดใส่ กันมันติดสองฝั่งมันก็สิดีอยู่แต่ว่า
ค่ะแต่แม่ครูบอกให้เอาไปวัดเนาะค่ะ
ครับ ครับป้ายหนึ่งครับแอดยิมก็เสียไปป้ายหนึ่ง
ค่ะให้ ค่ะ
ครับครับผมอย่าลืมเด้อสิบเจ็ด
สิบเจ็ด <chuckles>
ครับ
ค่ะ
งวดนี้วันที่สิบหกตุลาคม
ค่ะ ค่ะ หลังจากติดป้ายเสร็จแล้วเนาะค่ะก็สิได้ค่ะ ได้เข้าไปวัดจักแป๊บหนึ่งค่ะ สิได้แวะเข้าไปวัดเนาะค่ะเพราะว่าได้น้ำส้มได้น้ำมาถวายปู่อยู่ค่ะ
มาตรฐานของ
ค่ะ
ว่าตารถมันมากแน่ ผมเนี่ยเตรียมมาพร้อม
<laughs> เคาะปมือเจ้าของเด้อ <chuckles>
ครับผม ครับ งวดวันที่สิบหกนี่แหละแอดยิมที่ป้าเอาเงินล้าน
ค่ะ
กับประตูตาปูตาที่ประท่านโชคให้ ครับแต่ว่าปูกับสิบยิ้มแล้วเด้
ตัวใด
สิบเจ็ด
ค่ะสิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
สิบเจ็ดค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดตรงๆหรือก็ได้หรือจะเป็นค่ะศูนย์เจ็ดก็ได้เนาะค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ
ครับ ครับ แต่ว่า
ค่ะก็
ปูบอกว่างวดที่มายิ้มได้ต้นดีกว่าเก่าครับ
ค่ะ
แต่ว่าปูให้ต่อยอดสิบเก้า
เอาค่ะ
ครับต่อยอดสิบเก้า
ค่ะ
ต่อยอดผาป่า
ค่ะ
ปูบอกว่า
ปู่บอกสิบเจ็ดแต่ว่าได้ต่อยอดต้นมะขามต้นบักใหญ่แต่ว่ายอดอยู่ที่สิบเก้าเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ พินิจพิจารณาเอาค่ะ
ครับ
ทางช่องให้เป็นแค่แนวทาง
ครับใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสวัสดีครับ แดดแดดร้อนๆแต่ว่าร้อนนะครับพี่น้อง ครับช่วงเช้า ครับเดินทางมาประมาณ สี่สิบโลเราได้แตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับมาตั้งป้ายบุญกฐิน หนึ่งคู่เฮาเป็น ตัวแทนให้แม่ครู่ครับ วางงานแต่ละอย่าง แต่ว่ามุกมือนี่คู่เฮาเป็นตัวทะเบียนตัวอันนั้นตัวใบขับขี่ อ่า
ค่ะช่วงนี้ก็ทางหอทางทีมงานเราก็ยากหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ คลิปปู่ก็อาจจะเช้าแหน่สายแหน่ค่ะ คือจั่งมื้อนี้ค่ะ ไอ้แม่ครูเราก็ไปต่อ ค่ะใบขับขี่ใบขับขี่ปู่ตาเราเบิดค่ะ <laughs> รถน่ะอยู่ทางหลัง
ครับสวัสดีครับมาตั้งป้ายเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ค่ะสวยงามค่ะ
ครับยังสวยดูหาไป ครับ ครับนี่เป็น มือบุญไง
ค่ะ
ครับเป็นบุญกฐิน
ค่ะ
วัดสาสนุบลวราราม
ค่ะ
ครับของวันที่ห้า
ค่ะ
พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะยิ้ม
ครับแม่คู่หอมหวน ครับเป็น ผู้นำ ครับหรือว่า ครับเป็นสะพานบุญไง
ค่ะ
ครับพาลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกทั่วประเทศ ครับเฮ็ดบุญกฐิน
ค่ะ
สองวัดครับ
ค่ะ
ครับตรงกันสองวัด
อืม
ครับจะมีวัดป่าบ้านมืดหรือว่าวัดปูเททอง
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็วัดสาสนุบลวราราม
ค่ะ
ครับแต่ว่ามีมมรหบศพมันครบงั้นมีมือเดียวเอ่อวัดเดียว
ค่ะ
ครับอ่าทางวัดปูเททองก็จะมีแต่แห่ผ้าป่าต้นผ้าป่า
ค่ะ ยิ้ม
ครับร่วมร่วมกฐิน
ค่ะ
ครับแต่ว่าอันนี้ครับแม่ผู้อ่ามีหมอลำคณะใหญ่
ค่ะ
หมอลำดังสามสไตล์
ค่ะ
ครับบ่ว่าจะเป็นอ่าคุณพอนิด
ค่ะ กลางวันเนาะพบกับแม่ครูหอมหวนค่ะ
ครับอ่าสาธิตทองจันทร์ ครับกลางเว้น
ค่ะ
ครับกลางเว้นแสกๆมาเต้นหน้าฮ้านน้ำกัน
ค่ะ
ครับก็มีหางเครื่องมีทุกคนงามๆ
ค่ะ <laughs>
ครับเพราะว่าจะเป็นเจยุกิ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นนางเอกเป็นนางเอกนะครับเด้อนางเอกละก้อนหนัง
ค่ะ
เป็นบอกภาษาอังกฤษเก่ง
ค่ะ
ครับนี่เจยุกิ
ค่ะ
อันนี้เจกาตาก็ได้เป็นนางเอกหนังคือกัน
ค่ะ
ละคร
ค่ะ
ครับอันหยังเกาะอันหัวไปไตอีหนูครับ
ค่ะ
<coughs> ได้ถ่ายทำละครน้ำกันอยู่
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นอ่าอัน
แม่ฮ้างมักเมาค่ะนางเอกค่ะ
นาคน้อยครับนาคน้อยก็ได้โอ้ได้หลายผลงานละครอยู่นี่ครับบ่ว่าจะเป็นแม่ห้างมักเมา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าผัวไปไตอีหนูครับหลายผลงานเพลงก็เป็นอ่า
ค่ะ
นางล่ำ
ค่ะ
ครับช่วงนี้เพิ่นบ่อยู่
ค่ะ
ครับเพิ่นไปธุระอยู่
ค่ะ
ครับแต่ว่าวันที่ห้าได้พอแท้แน่นอน
ค่ะ
ครับรอติดตามครับผม
ค่ะ
ฮ้อนครับ อย่าลืมหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า หนึ่งหก
ครับตัวที่แม่คู่มักๆประกาศอยู่วัดสาสนุบลวัดลาล่าเมื่อนั้นก็คือเจ็ดเก้า
ค่ะ
ครับผมมีเท่าใดเมาเบิดแกงว่าท่านว่า
ค่ะ
จะโอ้ยครับ เอฟ ซี ได้ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วเฝ้าไปหยิบไปหาครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้ออ่าครับผมอ่าแตงโมพักไปก่อนครับ เดี๋ยว ครับนั่นสวัสดีครับ ตั้งป้ายแล้วก็ต้องถางตาพร้อมนี่หก อืม ครับปฏิเห็น ครับที่มี ที่มาร่วมบุญครับแม่คู่หอมหวนกับวันที่หากับมาเลยครับเด้อ ครับผม สวัสดีครับ ยิ้มสร้างให้ครับ เดี๋ยวเห็นชัดเจน บอกงูงามไป
งามแล้ว งาม
สวัสดีครับจบจบมันหมายมันก่อนนะครับเด้อ อ่ะ ผู้ที่ผู้เจ็ดตัวนี้บ่แม่แตงโม ครับ ไปที่ใดในเด้อ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กลับมาทางปลาออกครับผมมันจะได้เห็นชัดเจนนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับจะได้เห็น ป้ายงามๆ ครับบุญไงครับเป็นบุญไงบุญกฐิน
ค่ะ
ครับวัดสาสนุบุญวัดราม
ค่ะ
ครับอ่ะ
ก็เดินทางมาจากอุดรเนาะค่ะก็จะเห็นป้ายค่ะ
นี่ ครับเดินทางมาจากอุดรครับมาติดป้ายครับ
บ่ค่ะ ป้ายที่ติดไว้เนาะค่ะ ถ้าเราเดินทางมาจากอุดรค่ะ
ครับผม ครับผม
ก็จะเห็นป้ายอย่างชัดเจนอยู่ค่ะ
ครับเดินทางมาทางอุดรจะอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
ครับถึงวัดสาสนุบุญวัดรามอยู่ซ้ายมือนะครับเด้อ ครับเลี้ยวเข้าไป ครับประมาณสามร้อยเมตร
ค่ะ
ครับก็จะถึงวัดอยู่ตรงข้ามอนามัยบ้านเทียม
ค่ะ
ครับผม อย่างสวยงามครับจะมีธง ติด ครับติดใจแบบ สองธงครับคู่กันทำเป็นทางเดียวนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม อ่าเดี๋ยวยิ้มจะทายงานส่งแม่คู่ให้
ค่ะ <chuckles>
ครับว่าผ่านบ่
ค่ะ
ครับถือใจผู้ว่า แต่ผู้ไม่ยังคุณเติมเติมมาครับ มัก
บ่ค่ะเพราะว่า
มักตัวใด
ค่ะ ก็จะได้ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ แนวทางแตงโมก็มักคือเก่าล่ะค่ะ สิบเจ็ด เจ็ดสิบ สิบหก สิบเก้า
อ่ะ ครับผม
ค่ะ ก็เจ็ดเก้าค่ะยิ้ม
นี่ อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งหกเจ็ดเก้าแล้วก็สิบเจ็ดนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับถูกๆมันมันครับ อ่า สวัสดีได้ปะ
เออ เจ้าก็ไปอยู่นำยาย
อ่า สวัสดีครับแม่ยายสวัสดีครับ
ค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่ยายมาได้ใส่นี่
เอาแม่ยายกับบ้านที่แปรวัดนี่
โอ้บ้านอยู่แปรวัด
บ้านจัดหานี่
โอ้บ้านตัดหา เสียตัวนี้ผู้ใดก็ตัด
ห้องน้ำ
โอ้น้องน้ำเป็นหลานของคุณแม่ยายบ่ตัดเสียแม่คู่
เป็นร้านเป็นร้าน
โอ้ตัดสุดให้แม่คู่นี่เป็นหลาน
แม่ย้ายชุด้แล้ว
โอ แม่ใหญ่ไม่อันแม่ยายไม่เห็นป้ายนี่เฮ็ดจังไดก็แม่ใหญ่จังสีได้บ่
อ้าวก็จังสีตัวของแม่พัก
ครับ ครับเดี๋ยวได้ครับเด้อเดี๋ยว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 ครับ ยกโป้เลยวันแม่ใหญ่
ครับ
ครับยกโป้ดีใจว่าแม่ใหญ่สิมีบุญบุญกฐินเนาะครับเนาะ
ดีใจ ครับ
อ่ายกโป้ให้ยิ้มเนี่ย อ่าโอ้ครับอ่าอ่า
เจ้าที่ก็ต้องหาพระเรา
ครับผม โอ้ครับผม
มียามัน
ครับ
ก็มียามันมักสยาง
มักเสียยาง
เออ
ค่ะ
ครับผม มาขอบคุณหลายๆแม่ใหญ่ ครับผม
ข้าวเพิ่นก็มาผ่าปลาเลยค่ะ
ครับ โอ้สิได้เบิ้งอันไปที่สาธิตอีกแล้ว ครับสวัสดีครับอ่าหลังจากตั้งป้ายอ่าบุญกฐินครับของ อ่าวัดสาสนุบลวรวรารามเสร็จแล้ว ครับอ่าแอดยิมกับแตงโมครับก็ จะเอาน้ำครับไปถวายพระอาจารย์
ค่ะ
ทางวัดสาสนุบลวรารามเนาะครับเนาะได้แก่อ่าได้เอาน้ำมานำ
ค่ะ
หกแพ็คนี่ละครับกับไปน้ำส้มกระลังหนึ่ง ครับอ่า ครับผมกับควาย เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับลูกหลานปู่ชีพขาวความปู่ตาทุกทุกท่านนะครับเด้อครับสายบุญของปู่ครับที่อ่าสะสมบุญมากันนับกันครับห้าหกปีครับที่มีแม่คู่หอมหวนนะครับเป็นสะพานบุญใหญ่ครับพาลูกศิษย์ได้เฮ็ดได้หาได้ได้สร้างครับบ่ว่าจะเป็นวัดปูเททองครับหรือว่าวัดสาสนุบลวรารามครับหลายๆวัดเนาะครับเนาะอ่าก็ขอวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆด้วยๆน้ำกันนะครับเด้อครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเดียวกับแม่คู่ครับก็คือเก้าเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งหก แล้วก็เก้าศูนย์นี่เนาะแตงโม
ค่ะ
ครับก็จะลืมเจ็ดศูนย์พร้อมนะครับเด้อยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมคือเก่าครับขันมักกะตามขันบ่มักกะพานทางช่องเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับสวัสดีครับ